พี่น้องครับ เพิ่นไห้จักเพิ่นเป็นหยังพี่น้องไงพี่น้องผักบุ้งหลายหลายที่พาพี่น้องเก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งมันลูกคอยกระไห้จักว่าเป็นหยังพี่น้อง บรรยากาศดีมากนี่ผักบุ้งเห็นไหมพี่น้องครับ
เออป้าไม่มีอะไรป้า
เพิ่นไห้ แม่เพิ่นออยอยู่ เดี๋ยวสิเก็บผักบุ้งกับพี่น้องก่อน ไปกินกับแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวเพชรสาวมลเนา ส่วนแกงหน่อไม้ไป กินในช่องสาวราวบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเด้อไปเก็บผักบุ้งก่อนพี่น้องครับ นี่เพิ่นกำลังไห้อยู่พี่น้องเอ้ยกำลังออยกันอยู่ เฮ็ดหยังเท่าบัดที่นี่เท่า เก็บผักบุ้งพี่น้อง บุ้งงามมันบ่ พี่น้อง จะมันงามนะ ผักบุ้งแบบม่วงๆเลยเด้ผักบุ้งแบบมัน เอากินกับตำบักหุ่งแกงหน่อไม้นะ
บุ้งแดง
โอ้มันม่วงมันน้ำตาลก้านน้ำตาลนะ
เออผักบุ้งแดง
เออ
อย่าปึ๊บ
กองดากไปทางคุณนะเด้อเขาจะว่าข่อยทายแต่ดากเมียข่อยอีก
ตายไปนะกระโจน
หันหน้ามากก็ได้ครับไม่อยากกองดากนะ ระวังเจ้าไปคลองเบ็ดเด้อเจ้าเห็นบ่เบ็ดเนี่ยนะ นี่เขาเจ้าซอยใส่เบ็ดเพิ่นนะ ยางไปคลองเบ็ดนะ เลียดออกนะ โอ้พี่น้องเห็นบ่น้องๆเขามาตกปลาเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่
เขาบอกมาทำมาหากิน
เออ
ข่อยก็สิมาทำมาหากินกัน
เออ เขาเจ้าตกปลาแต่ผู้ข่อยมาเฮ็ดคลิป นั่นเป็นของ หนองร่วมเขาเอิ้นหนองของรัฐเด้อพี่น้อง อ่างเก็บน้ำก็ว่าได้ ลูกข่อยก็ยังเครียดขั้นในเศร้าขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
ช่างมันละมันบ่มีเหตุผล
ยังไห้อยู่ จักไห้เฮ็ดอิหยังเขาก็บ่รู้เฮือน
มันฝ่ามือ
พ่อแม่เราเลี้ยงทนุถนอม แต่อยู่ซื่อเพิ่นก็ คือเสียใจอิหยังบ่มันไห้อยู่คันเศร้าอยู่
เบิ่งการ์ตูน
เขาบ่ให้เบิ่งแล้วเขาปิดไปแล้ว
แล้วก็ให้
จะมันงามเนาะพี่น้อง ผักบุ้งธรรมชาติ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับดูครับเห็นไหมบรรยากาศ งามให้ เก็บข้าวเดียว เก็บแป๊บเดียว
มันสิมีอีปิงกัดกูบ่วะ
มีดอกคันรู้สึกเจ็บแสบๆนะแม่นรถ
อีปิงเก่าอีเคย อีเก่าอีเคย
โอ้ย บ่ตะยานนี้พี่เขาอี
อ๋อ ลืมบ่สาวพร
โอ้ จอนส่งใส่ไปพี่น้อง <laughs> เสียงควายเขาเจ้าเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเอาควายมาเลี้ยงเต็มอยู่ทางหลัง งามเลย แม่มีหอดไข่หอยเชอรี่ติแม่ ให้ลงไปเลิกเลยเด้อ เดี๋ยวอีแขงาบไปขอประท่านเด้
เออ ทำไมยังไต่ขากู
น้องมานี่ขออนุญาตอีแขเนาะพี่น้อง คันแม่นอยู่ประเทศนอกมีแขเด้เนาะมันนี่เนาะ ถ้าประเทศนอกมีแขได้ลักษณะแบบนี้ มันก็สิหมูบอยู่ในกอหญ้านั่นเนาะ เวลาคนมาจั่งซี้มันก็วึบ มันดึงเอาคอเอาลงไป หมุนติ้วๆ ในน้ำมาโอ้ย ข่อยก็สิจับมีด ข่อยก็สิมุดน้ำลงไปดำสู่กับมัน เอาเจ้าขึ้นมาให้ได้ล่ะแม่เอ้ย ข่อยบ่ยอมแท้ๆ ข่อยสิมันคาบข่อยไปแทนเจ้านะ
เอาละ
พอแล้วบ่ งามเลยพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้ ขาเหลี่ย โอ้ย พี่น้อง ขาเหลี่ยเบิดแล้วว่าซั่น <laughs> ลง ลงซ้ำนี่ขาเหลี่ยเบิดแล้วว่าซั่นว่า
เอาบัดนี้ข่อยสิให้พ่อใหญ่เพชรเอาสาดมาปูพี่น้อง พากันหากันนั่งอยู่นี่ อุปกรณ์ลงมา กินข้าวอยู่เฮือนบ่แซ่บ บ่คือกินข้าวอยู่ป่าเลย <laughs> กินข้าวอยู่ป่าแล้วมันแซ่บพี่น้องเอ้ย เออ ได้ชมบรรยากาศ เออ ไม่ได้ซื้อ ซื้อมาทำไมอ่ะ
บรรยากาศดีมาก
วางมันนั่นแหละ เออ
มีน้ำล้างถ้วยด้วย ดีมาก
เอาเสื่อมาปูก่อน
เสื่อมันอยู่ข้างในครับ ต้องขนของลงก่อน
ขนของลง ข่อยไปตลาด ไปแวะตลาดมา บ่มีหยังเลยตลาดก็มีแต่ซี้น มีแต่หมู มีแต่ไก่ อุ้ย เห็ดก็มีแต่เห็ดไข่ ว่าสิหาซื้อเห็ดละโงกมาแกง บ่มี พี่น้องเอ้ย ก็เลยได้หน่อไม้ ได้หน่อไม้ ซื้อหน่อไม้ไร่มาแกง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กินริมหนองนี่แหละ สิแซ่บคักเลยดอก เขาเจ้ามาหาปูหาปลา พาจากมาก็ได้ หาปลาได้กะจีนะพี่น้อง เผาอยู่นี่ บ่าวเพชรว่าเจ้าก็ซื้อให้ข่อยแน่เบ็ดพอ เบิ่งนะ คน อ๋อ เจ้าคน หนักก็หนัก โพดโพคน เอา คน เป็นกระลังเลยอ่ะ
โอ้ต้องมาเป็นลัง
โอ้ยพี่น้องของ เป็นลังเลย เอาเสื่อมาปูบ่ะนี่ นี่ ปูอยู่นี่ ปูอยู่ในหญ้าเด้อ มันสิถืกขี้ดิน ดึงอันนั้นออก ดึงเตาแก๊สออก ดึงอันนั้นออก เออ บ่อยากปูใส่ขี้ดินทราย มันติดสาด นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เอาบอกว่าบ่อยากให้ถืกขี้ดินทราย เออ นั่นแหละ นั่งอยู่ในห่มแบบนั้นแหละ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็เอาถังแดงมาทับทีนี้น่ะ เอาถังแดงมาบัดนี้ มาตั้งตรงนี้ บอกเขาบอกเอาแต่ถังแดง ถังน่ะเอามาตั้งกับเบิดละ คนบ่มีหม่องนั่ง มันใหญ่ ตั้งข้างนอกก็ได้ตัวนั้นหั่น เออ เออ แต่ใครจะว่า พี่ เอามาพี่ แก๊สนะ หม่องขี้ดินทรายพี่ เออ ตั้งโลด นั่นแหละ
เที่ยงยัง ตรงนี้มันเที่ยง เออ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขนของ
น้ำเด้ วันจัดให้แล้ว น้ำนี่ไม่ได้จะเท
เขาสิต้มหน่อไม้ เอามาทำไมตู้ลำโพง
ไม่ได้จะอยากฟัง
ขอแต่ว่าฝนอย่ามาตกเด้อ แค่นั้นแหละเนาะ เออ ย่านแต่ฝนตกแล้วเอาบัดนี้ขอสิเฮ็ดของข่อย
นี่พี่น้อง พี่น้อง แก๊ส
เครื่องแกง
เครื่องแกง
หน่อไม้
หน่อไม้ ต้องต้ม ไข่ยุนบ่ล่มพี่น้อง ย่านแต่ฝนอย่างเดียว ต้องรีบต้มหน่อไม้
เปลี่ยน
เออ น้ำก็ลืมเอา เปิดน้ำมา
หน่อไม้ไล่เด้อพี่น้อง ต้องปอกอีกก่อน เขาเจ้าอันนั่นเลย
ก็จะเอาเฮ็ดเป็นร่อนมาทีเดียว
ก็เอาอ่อนๆเลย
โอ้ คักอีหลีเลยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ถือซะว่ามากินข้าวป่า มาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเนาะ เดี๋ยวเฮาไปไฮ่ไปนา บรรยากาศข้างหลัง อยากให้พี่น้องเบิ่ง สุดยอด เบิ่งแล้วเบิ่งอีกบรรยากาศ พุ่นน้องๆเขาเห็นบ่ พุ่นเขาก็มาหาตกปลาคือกัน ลองเบิ่งดีๆพุ่นนะ
แกงหน่อไม้ไล่ ฝานก่อนสิต้ม
ฝานหน่อไม้ น้ำก็อยู่ในถังนั่นแหละ
น้ำก็ซื้อมาแล้ว
ไม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลืมกับไฟได้บอกขอไม้สองกับพุ่นตัว สองกับพุ่นแล้ว เพื่อว่ากับใดใส่บ่ได้ยังกับหนึ่ง
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งตัว บุ้งก็ล้างหลอด
ผักบุ้งก็ล้างเก็บมาเมื่อกี้ได้ผักบุ้งพี่น้อง เข้าไปแล้วได้ไหม
มันก็สิมีอยู่บ่ เขาคือบ่เห็นปลาบ้วนปลา
โอ้ ข้อยเห็นอยู่เด้
หนองอันนี้ค่ะ
บ่อนตามเรานึกว่าปลาวาฬมันตอนเสียงบ่อนมัน
อันนี้ก็แม่นแม่นี่
เออ
ยอดงามๆ ปลอดสารพิษผักบุ้ง
แต่ว่ามันก็ฮ้อนเนี่ยพี่น้อง เป็นมันคันบ่ลมมันก็อยากเอาเนาะ มันเอาแบบว่าเอา แต่ว่าเอาครึ้มนะ ว่า นักตกปลา เราก็มีแต่เหลียวเบิ่งเฮาซื่อ ต่างคนต่างบ่จักกันเนาะพี่น้อง <laughs> เด็กน้อย รุ่นลูก
ลมเย็นเนาะ
นั่นไง มีครบหมดเตรียมมา อันนี้ก็เนี่ยพี่น้อง ผมทอดปลาแดกแป้งนัว
ข่อยลืมเอาปลาแดกถุงมาเนาะ แกงหน่อไม้ นะบอกได้มาขวดเดียวปลาแดก
สองขวดนะ
ปลาแดกอันแกงปลาแดกถุงมาบอกเอามา
ลืมแล้ว
ปลาแดกขวดอีกแล้วเนาะ โอ้ย มันบ่แซ่บปลาแดกขวดนะ
คันหิวมากข้อยก็ว่าหมดตับคือเอา แกงแต่พอเฮาอิ่มได้แม่เด้อ
ก็แพงเบิดนี่แหละ เห็นอะไร มันมีแค่นี้
เจ้
เอาแต่อ่อนๆ มันเอา
หาเดี๋ยวทานอ่อน
เขาตัดแก่แท้ๆ ได้
ขอบคุณที่พี่น้องกัน พาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปแบบนี้ พี่น้องเพิ่นม่วนเพิ่นมัก มันเป็นบรรยากาศดี ข้อยสิหาเรียกทำเลที่มันแบบบ่ได้ใกล้ผู้คนปานใด เพราะว่าการทำคลิปน่ะ ถ้าเฮาใกล้เขาเจ้าจั่งซี้ สมมุติว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยตรงจั่งซี้ เขาเจ้ามา เขาเจ้าบ่เปิดเพลงเด้พี่น้อง นำรถเขาเจ้า เฮาก็บ่มีสิทธิ์สิไปบอกเพิ่นกะดอกกะเดี้ยเนาะ บัดนี้คันเฮามาพากย์เสียงใส่
บอกบ่ได้เลยแหละ
แม่น
สิทธิ์ของไผของมัน
เหตุผลที่ว่าบางคนน่ะว่า เอาไปทำไม่กลัวเลย อยู่ในป่าในเขาไม่มีผู้คน แบบว่าซั่น ข้อยเลยอยากบอกว่ามันก็บ่ได้ป่าเขาขนาดนั้น กะว่าทำเลดีๆ ข้างทางนี่แหละ ได้ยินบ่เสียงรถนะ ข้างนอกกับถนนใหญ่ แต่เฮาบ่ไปเรียกที่เฮาไปเฮ็ดแบบสถานที่ท่องเที่ยวแบบคนหลาย เพราะอะไร เพราะถ้าเขาเปิดเพลงเราก็ทำคลิปไม่ได้ ถ้าเกิดทำมาแล้วมาพากย์เสียงเอามันก็บ่ม่วน อยากให้ได้คลิปเสียงแท้